ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไถมือสองกันอยู่นะคะ ทางเราก็มีรถหลากหลายรุ่นไว้คอยบริการลูกค้านะคะ ค่ะ อย่างคันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT ค่ะกำลังเก็บสภาพนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 249,000 บาทค่ะ 249,000 บาทค่ะ คันนี้ระบบปกตินะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ตัวนี้การันตีได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูพวกรถที่ พร้อมจำหน่ายในมุมนี้กันก่อนนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 ค่ะ ติดต่อแม่ค้าเบอร์หลักเบอร์เดิมเบอร์เดียวเลยนะคะ ตัวนี้รีวิวเย็นวันที่ 1 กันยายน 2568 ค่ะ L4018 SP คันนี้จดทะเบียนปี 66 นะคะ290 ชั่วโมงการทำงานรถสีเดิมทั้งคันรถบ้านมาสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ 459,000 บาทค่ะ 459,000 บาท ปี 66 สีเดิมทุกจุด มาร์กเดิมทุกจุดนะคะ 290 ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้เป็นรถตักนะคะ 459,000 บาทค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบค่ะ ถัดมาค่ะเป็น L5018 เป็นตัว DT ปี 63 นะคะ ตัวรถชุดตักค่ะ เป็น LA 588 นะคะ แล้วก็ จะมีเป็นผานพวนด้านหลังให้นะคะ ซึ่งถังถ่วงไม่มีค่ะ ตัวนี้ 439,000 บาท เป็น 50 DT ปี 63 ค่ะ ถัดมาค่ะเป็น L40 นั่นเป็น L32 SP นะคะ แต่ว่าทางเราติดสติกเกอร์40 แรงค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็น 32 แรงนะคะ ตัวรถหน้ากาก ผานดันดินแล้วก็มากับผานบุกเบิกค่ะ ตัวนี้ รถปี 65 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ 329,000 บาทค่ะ ทางเราจำหน่ายเงินสดแล้วก็รับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านนะคะ ไม่มีไฟแนนซ์ค่ะ ทางเราสดอย่างเดียวเนาะ แล้วก็รถทุกคันนะคะมีโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งปกติเราจะเป็นโปรลด 10,000 แต่ว่ากันยายนนี้เอาไปเลยค่ะ 14,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น L5018 เป็นตัว DT ปี 57 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนค่ะ 379,000 บาทนะคะ 379,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น MU 4902 นะคะ MU 4902 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานพวน ตัวรถนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ มาร์กเดิมอยู่หมดค่ะ สีเดิมโรงงานเลย ปี 64 85 ชั่วโมงการทำงานสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ 549,000 บาทนะคะ ถัดมาค่ะเป็น 50 แรงปี 63 ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนค่ะยางหน้าใหม่ยางหลังอยู่ที่ 80-85% นะคะ ตัวนี้ 429,000 บาทค่ะ 429,000 บาทเป็นปี 63 นะคะ คันนี้เป็น 50 แรง SP ปี 66 ค่ะ สีเดิมทั้งคัน ปี 66 นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 499,000 บาท ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็หลังเขาเป็นผานบุกเบิกนะคะ 50 แรงตัว DT ตัวนี้เป็นปี 62 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มากับผานพวนค่ะ ยางหน้าใหม่ ยางหลัง 80% ผานหลังเป็นผานใหม่ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็น 50 แรง DT ปี 62 นะคะ ยางใหม่ 4 เส้นค่ะ หลังก็เป็นผานพวนนะคะ คันนี้ก็สีเดิมค่ะ มีเก็บสีเป็นบางส่วนราคาอยู่ที่ 439,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น 50 แรง SP ปี 64 ยางหน้าใหม่ ยางหลัง 80-85% สีเดิมทั้งคันค่ะ ปี 64 หลังเป็นผานพวนตราช้างนะคะ ราคา 499,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น 50 แรง SP ปี 66 ค่ะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ยางเต็ม 4 เส้นนะคะ ตัวนี้ 539,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น 40 แรง SP ปี 65 นะคะ สีเดิมทั้งคัน ใส่ใบดันดินหน้าใหม่ค่ะ แล้วก็ผานหลังเป็นผานใหม่ตราเพชร 22 นิ้ว 5 ใบนะคะ 419,000 บาทค่ะ ยันมา EF 393T เป็นตัวพรีเมียมนะคะ เป็นตัวใหม่ปี 63 แล้วนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทค่ะ 279,000 บาทค่ะ L4508DI Special นะคะ ยางใหม่ 4 เส้น ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานพวนค่ะ 269,000 บาทค่ะ L4708 เป็นตัว DT นะคะ ปี 56 ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีกับผานพรวนนะคะ ยางหน้าใหม่ยางหลังอยู่ที่ 70-75%ค่ะ ตัวนี้ 349,000 บาท 4708 DT ค่ะ รถสวยๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามค่ะ พวกตัวตัดหญ้าพวกโรตารี่ก็มีเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็น B2140S ค่ะ B2140S ปี 64 สีเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ ตัวรถโครงการอ้อยผานดันดิน แล้วก็มากับผานพรวนค่ะ 229,000 บาทค่ะ L4508 คันนี้เป็นตัว DT นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพรวนให้นะคะ 219,000 บาทค่ะ 219,000 บาทตัว DT นะคะ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับร้านขายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอ๋อมีแมคโคร U35 ด้วยนะคะ 399,000 บาทปี 63 แล้วก็มี M7040 อีกคันหนึ่งค่ะ ปี 53 369,000 บาทค่ะ เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ 0804141669 ค่ะ